นี่เธอ เห็นท้องฉันไหมอะ โอ้ยกว่าจะมา
เออขอโทษทีนะคะพอดีเข้าผิดซอยอะค่ะ
โอ้ย ฉันนัดเพื่อนไว้เนี่ยก็จะถึงเวลานัดแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวรีบไปส่งให้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ นี่เธอ
คะ
ทำไมพาฉันมาแถวนี้เนี่ย
เออ คือในแผนที่มันมันพามาทางนี้ค่ะ
โอ้โห มีแต่ป่า น่ากลัวด้วย มาถูกแน่นะ
เออถูกค่ะถูกค่ะเดี๋ยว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 น่าจะถึงแล้วค่ะ
เออเออโอเค
ค่ะ
จอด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 
เออ
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ย นี่เธอเธอจะพาฉันไปที่ไหนไหมเนี่ย
คะ
ทำไมมีแต่ป่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงสักทีพอแล้วฉันจะลงตรงนี้แหละ
เออเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะพี่
ไม่ฉันจะลงตรงนี้แหละ โอ๊ย เอาไป
ค่ะ
อ่านี่ค่าวิน
ห้าสิบค่ะพี่
ยี่สิบพอแล้ว เนี่ยพาฉันมาที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ถึงสักทีอ่ะ
อ๋อค่ะ
ไป เพื่อนก็นัดสายอะไรเนี่ยเจอวินอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยแล้วฉันจะไปยังไงวะเนี่ย เธอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ตรงนี้มันเปี่ยวอ่ะ เธอไปส่งฉันที่มีคนเยอะละกันไป ไปสิ
อ่า อ่า ค่ะ คุณคะข้าวมาส่งแล้วค่ะ คุณคะ มีใครอยู่ไหมคะ
โอ๊ยมาแล้วมาแล้วมีหูได้ยิน เอ้า นี่มันยายวินวันนั้นนี่
อ๋อเอาข้าวมาส่งค่ะ นี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน ฉันสั่งเจ็ดกล่องทำไมได้แค่ห้ากล่องเนี่ย นี่เธอกลับไปเอาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเธอลืมใช่ไหม
เออคือ ทางร้านมันให้มาแค่นี้ค่ะพี่
นี่ยังจะเถียงอีกเหรอกลับไปเอาให้ฉันใหม่เดี๋ยวนี้ ไป
เออ คือพี่คะถ้าจะให้หนูไปเอาอีกรอบเนี่ยต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะคะ
เธอก็ไปเก็บจากทางร้านสิมาเก็บจากฉันได้ไงทางร้านโน่นที่ต้องรับผิดชอบอะไม่ใช่ฉัน
เออได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีบไปที่ร้านให้นะคะ พี่
อ้าวว่าไง
เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าได้ของไม่ครบอ่ะพี่
อ๋อใช่ เมื่อกี้อ่ะพี่เรียกไม่ทันพี่ลืม นี่ไงเตรียมไว้ให้ละอ่ะ
โอ้พี่หนูต้องไปส่งตั้งไกลเนี่ยแล้วเนี่ยหนูขอค่าส่งเพิ่มนะ
โอ้น้องช่วยๆกันนะรอบสองรอบเอง จ่ายรอบเดียวนี่แหละ
โอ้พี่น้ำมันมันแพงอ่ะขอเถอะนะ นิดเดียวอ่ะ
ไม่เอาเนี่ยแหละรอบเดียวพอแล้ว
น้อง น้องวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเออช่วยไปส่งพี่ตรงนู้นหน่อยสิ พี่อ่ะลืมปิดเตาแก๊สไว้ที่บ้านกลัวไฟไหม้อ่ะไปส่งพี่หน่อยนะ
เออพี่หนูหนูต้องไปส่งของให้ลูกค้าอยู่อะค่ะ
โอ้ยช่วยพี่หน่อยเถอะนะใกล้ๆแค่นี้เองเนาะพี่อ่ะมีหลานอยู่ที่บ้านนะพี่กลัวเขาเป็นอันตรายอ่ะ
เออเออ โอเคพี่ไปก็ไปไปแป๊บเดียวนะพี่มาเร็วมาเร็ว
จ้ะขอบใจนะ
อ่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ไปไหนมาเนี่ยฮะฉันยืนรอเป็นชั่วโมงละ
เออคือหนูรีบไปส่งพี่คนหนึ่งมาค่ะพอดีเขารีบกลับไปดูหลานนะคะพี่เออหนูต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะที่มาส่งช้าค่ะ
คราวหน้าก็ให้มันเร็วหน่อยคนอื่นเขารอกินข้าวอยู่
หนูต้องขอโทษจริงๆนะคะ
โอ๊ยวันนี้ได้ของมาเยอะแยะเลย พี่วินคะพี่วิน
อ๋อค่ะ
เอ้า
ไปไหนดีคะวันนี้
ไปส่งบ้านฉันเหมือนเดิมแหละ
ได้พี่ได้พี่มาเลยอะ อ่ะ อ่ะ ถึงแล้วค่ะ ห้าสิบค่ะพี่
ห้าสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แป๊บนะคะ โอ๊ย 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 อ่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยหมวกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
จ้า
เออ เอ้ย เอ้า เฮ้ยทอง สงสัยต้องเป็นของพี่คนนั้นแน่ๆเลย
โอ๊ยอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ยไม่มีอ่ะ โอ๊ย ถุงนี้ก็ไม่มี ถุงนี้ก็ไม่มี โอ๊ยถุงนี้ก็ไม่มี หรือว่า ตกอยู่ที่วินคนนั้นเหรอโอ๊ย นี่เธอ เห็นทองฉันไหมอ่ะ
อ๋อ เออ อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่นี่มันทองของฉันนี่ เธอคิดจะขโมยไปใช่ไหมฮะ
เออ
ทำไมเธอทำอย่างนี้อ่ะผ่านไปตั้งหลายวันทำไมเธอไม่เอาไปคืนบ้านฉันอ่ะเธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าบ้านฉันอยู่ที่ไหน
มัน ไม่ใช่ค่ะคุณใจเย็นก่อนนะคะคือ
อ๋อนี่กะจะเอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปใช้ใช่ไหม เดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจแน่
เออ เออ คุณช่วยใจเย็นๆแล้วก็ฟังฉันก่อนได้ไหมคะพอดีว่าฉัน ไป โอ้ย โอ้ย
โอ้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้เองเหรอคะ ฉันขอโทษนะคะอุ๊ย แล้วนี่เจ็บมากไหมอะคะ
เออ
เอ่อเดี๋ยวฉันช่วยออกค่ารักษาพยาบาลนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะตอนนี้ใกล้หายดีแล้วค่ะ
เออให้ฉันช่วยเถอะนะคะ
เออ
นะคะ นะคะนะคะ
เออ อ๋อค่ะงั้นขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ๊ย ฉันต่างหากอะค่ะที่ต้องขอบคุณคุณถ้าไม่ได้คุณที่เป็นพลเมืองดีแบบนี้ฉันคงไม่ได้ทองเส้นนี้คืนหรอก ถ้ายังไงฉันก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะยินดี